สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็พาทุกท่านนะครับผมมาตกปลากันนะครับผมที่อ่างเก็บน้ำ ชื่อว่าอ่างซับเหล็กนะครับผมจังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้ก็ ผมลงเบ็ดไปแล้วนะครับทั้งหมด3คันนะครับผมไปลงหน้าดินนะครับตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม ตอนนี้น้ำก็เต็มอ่างนะครับแล้วก็ มุมทางด้านนู้นนะครับผมก็ จะมีเป็นนะครับเป็นแพร้านอาหาร นะครับผมสามารถ มา นั่งกินข้าวฟังเพลงพักผ่อน กันได้นะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับผมแล้วก็ ทางด้าน มุมทาง นู้นนะครับ มุมทางนู้นไกลมากไม่ค่อยเห็นนู่นครับทางนู้นก็จะเป็น โรงแรมนะครับ โรงแรมมีที่พักมีร้านอาหารนะครับผมสามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ แล้วก็หน้าโรงแรมก็นั่งตกปลาได้ครับผม อากาศดีมากครับผม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีนักตกปลาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า น้ำมันขึ้นนะครับปลามันไม่ค่อยกิน สวยอะเนี่ย
กินปลาน่ะ
อ่า
แถมยังกินได้อ่ะ
นะครับตอนนี้ผมลง หน้าดินไปทั้งหมด4คันนะครับตรงนี้3คันนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกคันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำ ที่ชาวบ้านเขาใช้สูบน้ำเข้านากันนะครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงหน้าน้ำนะครับน้ำเยอะนะครับ มีชาวบ้านออกหาตกปลากันเยอะมากเลยนะครับทั้งเบ็ดตีเหยื่อปลอม ทั้งตกเบ็ดปลาหมอนะครับแต่ว่าหน้าดินนี่ไม่มีคนตกเลยนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็เพิ่งเคยมานะครับแล้วก็ ล่องลอยก็ยังไม่เคยมีนักตกปลามาตกเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมมานั่งลุ้นกันครับผม ครับ สภาพหมายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่จะเป็นสภาพหมายนะครับ ที่ผมตกอยู่นี่ก็จะเป็น ใต้ต้นโพนะครับ ต้นโพต้นใหญ่เลยนะครับ ก็มีอาศัยร่ม <laughs> ของต้นโพนี่นะครับ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นคลองส่งน้ำครับ ยาวมีนะนักตกปลานักหาปลาหลายท่านนะครับ ก็ออกมา หาตกปลากันนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นตีเหยื่อปลอม แล้วก็ เป็นพวกคันเบ็ดไม้ไผ่นะครับตกปลาหมอตกปลาเล็กอย่างเงี้ยครับเหยื่อไส้เดือนเหยื่อกุ้งฝอยนะครับ แต่ว่าตกหน้าดินนี่ยังไม่มีใครมาตกเลยนะครับ ผมผ่านมาก็เลยลองดูกันนะครับ ผมว่า ปลาจะกินหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมลงไว้นี่3คันนะครับ แล้วก็ มีลงตรงนี้ไว้คันหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นคันเหยื่อปลอมนะครับ ที่ผมตีเหยื่อปลอมก็ เอามาใส่ตะกร้อตีหน้าดินทิ้งไว้นะครับ หมายสวยนะครับ เป็นคลองส่งน้ำ นู่นครับยาวไปแบบสุดหูสุดตาเลยนะครับ เดี๋ยวมารอ ลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้แต้มหรือเปล่านะครับ ช่วงที่รอปลากินนี่ก็ได้ยินเสียง <laughs> ทั้งนกทั้ง ปลานะครับ ขึ้นน้ำแล้วก็อย่างปลาพวกปลาช่อนก็จะมีไล่กัด ลูกปลาอยู่ตามชายตลิ่งด้านข้างนี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าวันนี้จะ ได้แต้มหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าเป็นหมายใหม่เลยนะครับ ไม่เคยมีใครมาตก ไม่เคยมีใครมาอ่อย <laughs> ผมนี่เป็นเจ้าแรกเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ผมว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมทุกคนผิดคิวครับไอช่อนครับไอช่อน <laughs> ไอช่อนครับไอช่อน นี่ครับช่อนน้อยครับผม ช่อนน้อยช่อนน้อย ครับผมก็สรุปผลงานนะครับผมก็เนี่ยครับตกเบ็ดปลาหมอนะครับเบ็ดชิงหลิวนะครับผลงานที่ได้ก็หลายตัวอยู่นะครับผมแต่ว่าพอดีต้องกลับก่อนนะครับที่บ้านโทรตามครับจะไปตลาดนัดกันครับซื้อของ โอเคครับผมเดี๋ยวต้องหยุดตกนะครับผม ก็ผลงานใช้ได้ครับก็พอได้กับข้าวไปมื้อหนึ่ง นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ